แมนฮันต์ไทยแลนด์
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเพราะว่าเป็นรูปแบบการประกวดในรูปแบบใหม่ที่ แข่งขันเข้ามาในอยู่ในค่ายทหารเลย
สนุกครับ
เออ
มีความแบบ ผจญภัย มีอะไรที่ตื่นเต้นมาก
ในระหว่างทำกิจกรรมท้อหรือว่าอยากจะสละสิทธิ์ไหมครับเพราะว่าโอ้โหเหมือนเราเข้าค่ายฝึกเลยหนักมาก
ไม่มีทาง
ไม่
ไม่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 
มีไหม
ถือว่าเบาสำหรับพวกเรามาก
ใช่
มีอันไหนที่ประทับใจมากที่สุดไหมคะในการทำกิจกรรมมา
วันนี้
น่าจะเป็นโดดหอ
ครับ
หอคือประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุดแล้ว
สนุกแล้วครับ
กินข้าวครับ
กินข้าวก็ได้กินข้าวใต้โต๊ะกินข้าวใต้โต๊ะด้วย
เรากินข้าวในโต๊ะนี้คือโดนทำโทษหรือว่ายังไง
ใช่
ใช่ครับใช่
ข้าวเสียงดังก็เลยโดน
เมื่อวานเมื่อวานเลย
ช้อนกระทบจานจานกระทบช้อนเขาก็ได้ยินตลอด
แสดงว่ากิจกรรมที่เราทำตอนนี้สามารถหนักได้มากกว่านี้อีก
ได้ครับ
ได้ครับสบายมากครับ
จริงๆทราบล่วงหน้าไหมคะว่าการเก็บตัวที่นี่มันจะมีการทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
จริงๆไม่ทราบ
ไม่คิดไม่คิดว่าจะมี
ตารางคร่าวๆครับก็ไม่คิดว่ามันจะ heavy ขนาดนี้ครับผม
แต่ก็เตรียมแต่ก็เตรียมใจไว้บ้างครับ
ใช่เตรียมใจไว้บ้าง
เรียกว่ามันโหดไหมคะ
ไม่
สนุกไม่ถือว่า
ก็สนุกดีครับ
มากกว่า
ได้ผจญภัย
ไม่ใช่โหดครับ
ใช่
เมื่อวานวันแรกลงมาถึงแล้วทำกิจกรรมเลยไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็โดนเลยครับ
แล้วนอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืน
สบายสบายมากครับ
ทราบถึงวัตถุประสงค์ไหมคะว่าพอให้มีการทำกิจกรรมแบบนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วินัยอดทนแน่นอนสองอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่แบบสื่อให้ให้เห็นว่าความเป็นชายแท้ความเป็นสุภาพบุรุษในรูปแบบของประเทศไทยอ่ะเราจะมีเอกลักษณ์คือแบบความเป็นทหารอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาเราทั้ง สิบเจ็ด คนเนี่ยมาเผชิญชีวิตว่าแบบชีวิตแบบวีรบุรุษของประเทศไทยเป็นยังไงก็เลยทำให้เราแบบเข้าใจความหมายของคำว่าสุภาพบุรุษจริงๆครับ
ตอนนี้ลูกครอบครัวทั้งสิบเจ็ดคนเนี่ยว่อนในเพจนางงามมากถือว่าเป็นไวรัลเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับก็ต้องขอบคุณเวทีการประกวดครับที่ส่งเสริมพวกเราทุกๆคนให้ได้มีมีหน้ามีตา มีความรู้สึกว่าเออเรายังอยู่ในสังคมที่โดดเด่นได้อะไรครับส่วนคุณพ่อผมว่าไงบ้างครับ
ติดต่อต่อไปเราจะทำให้แบบสนุกที่สุดให้ติดตามติดตามต่อไปเพราะว่าพวกเราจะทำให้สนุกที่สุดให้กับแฟนๆที่รอชมอยู่ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยครับผม
ในนี้ในนี้สิบเจ็ดคนใครคิดว่าตัวเองเป็นตัวเต็งยกมือขึ้น
เต็งทุกคน
เต็งทุกคนเลย
เต็งทุกคนเลยทุกคน
เต็งเต็งเลยใช่ไหมคะ
เต็งเต็งเต็ง
ก็เป็นการแบบว่าอยากให้แนะนำตัวตั้งแต่หมายเลขแรกเนาะแค่พูดว่าแมนฮันเบอร์อะไรแล้วก็พูดชื่อแค่นั้นนะคะให้กับพี่ๆสื่อนะคะเริ่มที่หมายเลขหนึ่งเลยก็ได้นะคะ
สวัสดีครับแมนฮันต์ศูนย์หนึ่งครับตูมตามครับผมนายสุภสินสมคายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแมนฮันต์ศูนย์สองครับโอโซ่ครับนายเสธินันท์ผลลุงครับ
สวัสดีครับเจมส์นะครับแมนฮันต์ศูนย์สามครับเอกพันธ์สายผลครับ
สวัสดีครับแมนฮันต์ศูนย์สี่โต๊ดธนกิจชาลมณีพรครับ
สวัสดีครับแมนฮันต์ศูนย์ห้าครับกินทิวาตันติวัฒนิยมครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์ศูนย์หกเบนซ์พิชัยเพิ่มสุขครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์ศูนย์เจ็ดเควินอภิสิทธินันท์เลนดาสมครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์ศูนย์แปดมาร์คธีรศักดิ์แก้วยอดดีครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์ศูนย์เก้าครับน็อตธีรพัฒน์สิทธิชัยครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งศูนย์นาวีเอกนาวีอยู่สา
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งหนึ่งโกเมนนาดีครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งสองเบนซ์ชัยธวัฒน์มูลแขมครับ
สวัสดีครับแมนฮันต์หนึ่งสามพีเตอร์สารัตน์พุทธิพาลีครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งสี่โมเอพุทธเดชสารสารินครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งห้านิวไอศูนย์รุ่งอรุณเอ้ยฤทธิ์รุ่งโรจน์ครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งหกช้างกลินจันดาเรืองครับ
สวัสดีครับ แมนฮันต์หนึ่งเจ็ดปอมกมลภพแก้วเดียวครับ
โอเคค่ะยังไงครับแม่ฟ้า
ถ่ายรูปรวมค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยดีกว่าว่า final วันไหนแล้วก็ยังไงบ้าง
ติดตามอะไรยังไงเอ่ย
เอ่อ final
ไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ
มาอ้อนแฟนๆได้ค่ะ
สามพฤษภาคม
วันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดทาง แมนฮันต์ ไทยแลนด์
ฝากนะครับ
ก็วันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะมีไลฟ์สดที่ทาง แมนฮันต์ แมนฮันต์ ไทยแลนด์อยากจะบอกว่ามันอลังการมากครับ น่าจะเป็นเวทีที่แรก ๆ ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ฝากติดตามด้วย
ยิ่งใหญ่ตั้งแต่คัดคนเก็บตัวจนถึงวันชิงแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ฮะ ครับผม
ที่ไหนครับที่ไหน
ที่ Space Plus Bangkok ครับผม อาร์ ซี เอ นะครับ
<laughs>